ASIAN นะคะ ASIAN เป็นบริษัทแม่ของ เอ ไอ นะคะ โครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยเป็น Pet Food สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทูน่า แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ใน เอ ไอ คือ Frozen Food Frozen Food เนี่ยตรงนี้เป็นปลาหมึกซะเยอะทีเดียว แล้วก็มี feed ซึ่งตรงนี้เป็น feed กุ้งและ feed ปลานะคะ ในผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะกำไรอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็นธุรกิจ Pet Food ที่ดันผลประกอบการนะคะ ในขณะที่ทิศทาง quarter สองก็คล้ายๆ เอ ไอ ก็คือตัว Pet Food ยังเป็นตัว driver อยู่นะคะ ในขณะที่ตัว Frozen ซึ่งมีปลาหมึกอยู่ในนี้มีมีประเด็นในเรื่องของ supply ของ raw mat อยู่บ้าง เนื่องจากว่าปลาหมึกเนี่ยจับจากธรรมชาตินะคะ ส่วนในแง่ของเป้าหมายของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีการปรับเป้าในส่วนของ gross margin เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยอดยอดขายเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่เดิมนะคะ ธุรกิจท้าทายก็จะเป็นทูน่ากับธุรกิจ Frozen นะคะสำหรับ ASIAN กับ เอ ไอ เราเป็น not rate นะคะ ส่วนราคาเป้าหมายที่ ไอ เอ เอ Consensus ให้ไว้ของ ASIAN อยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ ถึง สิบสองบาทสี่สิบแปด ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่เพลิร์นเท่าที่ฟังดูเนี่ยโมเมนตัมในไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องถูกไหมฮะทั้งสองทั้งแม่ลูกเลยอืม
ค่ะ ยังดีอยู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่แต่ว่าก็คือ driver
ไม่แน่ใจว่าพี่เพลิร์นเนี่ย ครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ อ๋อค่ะ ก็อาจจะมีคนถามในเรื่องของ ไอ ที ซี นะคะ ตัว iTail ซึ่ง iTail เนี่ยเป็นธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกัน iTail เราก็ไม่ได้ cover อยู่นะคะ แต่ให้ไปดูสไลด์ที่สามเนี่ย เราให้โครงสร้างรายได้ของ เอ เอ ไอ กับ ASIAN กับ เอ ไอ กับ iTail นะคะ iTail เนี่ยโครงสร้างรายได้เนี่ยจะเป็นอาหารหมาอาหารแมวรวมกันเนี่ยคือประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขามี Pet Treat ก็คือพวกของเล่นหรือว่าขนมของหมาแมวเนี่ยอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย gross margin ดีนะคะ ในขณะที่ของ เอ เอ ไอ เนี่ยตัวอาหารสัตว์เลี้ยงเขาไม่ได้แบ่งให้ แต่ว่ารวมๆคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีทูน่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไอตัวที่ต่างกันนี่แหละค่ะ เป็นตัวที่เอ่อมีเอามี performance ต่างกันด้วย ในแง่ของ Pet Treat เนี่ย Pet Treat เนี่ยมี gross margin ที่สูงกว่าอาหารสัตว์เลี้ยง ในขณะที่ทูน่าของ
อืม
เอ เอ ไอ เนี่ยอาจจะยังมีประเด็นในเรื่องของ demand ที่อ่อน แล้วก็การส่งออกที่น้อยลงสำหรับกลุ่มทูน่า เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ในมุมมองแบบนี้นะคะ iTail อะดูดีกว่า เอ ไอ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ cover ทั้งสองตัวนะคะ
ครับผมโหยังจะรู้ใจผมเลยครับพี่เพลิร์นว่าผมจะถามอะไร <chuckles> เมื่อกี้กำลังจะถามเทียบอยู่พอดีนะครับพี่เพลิร์นก็ตอบคำถามให้แล้วนะครับอ่ะทีนี้เวลาดูราคาหุ้นนะครับพี่เพลิร์นเรามักจะเห็นเอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ แม่ลูก ASIAN เอ เอ ไอ เนี่ยขึ้นแรงกว่าเมื่อเทียบกับ ที ยู ไอ ทีซี
อืมใช่ <chuckles> เห็นด้วยค่ะ
เนี่ยมันเกิด
<chuckles>
มันมันมีพื้นฐานอะไร support ตรงนี้ไหมฮะหรือว่าหรือว่าเป็นเรื่องการ trading ล้วนๆ
พี่เอ่อมันมันมีประเด็นอื่นที่พี่คิดว่าอาจจะอยู่นอกเหนือจากที่ที่พี่จะพูดได้นะคะ แต่พี่มองว่าจริงๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าด้วยด้วยด้วยราคาหุ้นด้วยขนาด
อ๋อ
Market Cap เนี่ยการเคลื่อนไหวอาจจะต่างกันนิดนึงค่ะ
ไซซ์
แต่ว่าถ้าเกิดพี่ก็ไปดูไส้ในนะคะ
อืม
ในแง่ของธุรกิจเฉพาะ Pet Food นะ ทั้ง เอ ไอ และ ไอ ที ซี เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาขายเฉลี่ย gross gross margin อาจจะต่างกัน แต่ราคาขายเฉลี่ยหรือว่ากำไรออกมาเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนัก มันต่างกันตรงตัวที่ไม่ใช่ Pet Food แค่นั้นเองอะค่ะ
ครับก็คือของเล่นนั่นเองนะฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ชัดเจนครับเคลียร์ครับพี่เพลินครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ